ข่าวอธิบดีผู้พิพากษา ผู้พิพากษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับถูกประธานศาลฎีกาโยกย้ายไปประจำที่ศาลฎีกา เพราะมีคดีเกี่ยวกับการลวนลามทางเพศ บนขบวนรถนอนรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่ ลวนลามทางเพศว่าอย่างนั้นครับ ทางศาลประธานศาลฎีกาท่านก็ ย้ายมาประจำอยู่ที่ศาลฎีกาและแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาไปทำหน้าที่อธิบดีแทน ตำแหน่งอธิบดีนะครับใหญ่โตมโหฬาร ให้คุณให้โทษตัดสินประหารชีวิต เกี่ยวกับทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทรงไว้เป็นตราชู ให้แก่สังคม เมื่อมีคดีที่โด่งดังอย่างนี้ ผมก็ตกใจครับ อย่าปล่อยให้เป็น เรื่องลอยนวล นานไปหายไปเลยนะครับ นิ้วไหนร้ายตัดทิ้งครับ คนคนนี้ไม่เหมาะสมจะเป็นผู้พิพากษาต่อไป ที่จะประสาทความยุติธรรมครับ เรื่องตัณหานะครับตัณหาไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้พิพากษา หน้ามืดตามัวยั่วกามา เป็นเฉกเช่นสัตว์ธรรมดา มนุษย์คน ผู้พิพากษาก็คือคนครับ คนไหนประพฤติตนไม่ดีก็นิมนต์กลับไปอยู่บ้าน มีคดีความก็เอาออกซะครับ ผมเรียนกฎหมายผมอยากให้เพื่อนฝูงน้องนุ่ง เป็นผู้พิพากษาดำรงตนให้เป็นที่เคารพนับถือ ถ้ามีพฤติกรรมทางเพศอย่างนี้ อยู่ต่อไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณประธานศาลฎีกาที่ รวดรวดเร็วแต่อย่าหายนะครับเรื่องนี้อย่าหายเอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการครับ ขอบคุณครับ